เป็ดเนื้อจะขายดีค่ะชาวบ้านเขาซื้อเอาไปทำลาบทำอะไรตามฤดูกาลอย่างสมมติสงกรานต์เนี่ยกลับบ้านมีลูกมีหลานมาเขาก็มาขอซื้อเป็ดเอาไปลาบกินอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็ขายที่ฟาร์มขายไปแม่สาลีขายไปตัวละ200ค่ะ
ตลาดเรื่องตลาดเราขายให้ใครทีนี้
อ๋อส่วนใหญ่ตลาดตอนนี้เน้นออนไลน์เป็นหลักเลยค่ะก็คือ
ครับ
ส่วนไข่เราจะขายเป็นลูกเป็ดแล้วก็ไข่เชื้อ ลูกเป็ดก็คือขายทางออนไลน์เหมือนกันค่ะลงขายทาง Facebook ค่ะส่งออกเป็ดสายพันธุ์ดีสายพันธุ์แท้ไปยังเพื่อนๆที่อยู่ ต่างจังหวัดส่วนใหญ่ลูกค้าหลักๆไข่เชื้อของฟาร์มขาประจำเลยจะเป็นภาคใต้ค่ะที่เขาอยู่ไกลๆเขาจะมาซื้อบ่อยมากขายดีมากค่ะ
อืม สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่สาลีฟาร์มเป็ดอี้เหลียงโคราชตำบลสำนักตะคร้ออำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาการเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงโดยใช้อาหารลดต้นทุนแต่ได้ผลผลิตไม่ลดลงไข่ดกไข่เยอะเหมือนเดิมจะมีวิธีการเลี้ยงอย่างไรไปติดตามรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อวรารัตน์ดาวขุนทดนะคะอายุ35ปีค่ะคอยดูแล เรื่องเกี่ยวกับฟาร์มสาลีฟาร์มเป็ดอี้เหลียงโคราชก็ดูแลเรื่องเพจการตลาดนะคะแล้วก็ที่ฟาร์มเนี่ยจะเป็นคนเลี้ยงหลักเป็นคุณแม่สาลีชับขุนทดนะคะ
ครับ
ที่ตั้งตอนนี้ที่ฟาร์มมาอยู่ที่ บ้านทำนบเทวดาอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ครับ เริ่มต้นเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงกี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้เลี้ยงมาได้1 ปีครึ่งได้แล้วค่ะ
ครับ ก่อนหน้านั้นพี่ทำอะไร
ก่อนหน้านี้ตัวพี่เองเป็นพยาบาลค่ะ
ใช่ครับ อืม
อยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าทำงานเป็นพยาบาลมา10 ปีแล้วค่ะตอนนี้ลาออกมาเพราะว่าแต่งงานค่ะแล้วก็เลี้ยงลูกค่ะมีครอบครัวแล้วก็
อืม
ส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นแม่บ้านแม่สาลีเป็นแม่บ้าน ไม่ได้มีอาชีพอะไรก่อนหน้านี้คุณพ่อยังอยู่คุณพ่อเป็นทหารแล้วคุณพ่อเสียแล้วคุณแม่ก็เลยว่างแล้วแม่อยากมีอะไรทำเป็นงานอดิเรกแล้วก็อยากมีรายได้ด้วยก็เลยแม่อยากกลับมาเลี้ยงเป็ดอีกทีนึงเพราะว่าแม่ว่างแล้วค่ะก็เลยแม่บอกว่าลองซื้อเป็ดมาให้แม่เลี้ยงหน่อยแม่อยากเลี้ยงอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืม
ตอนแรกแม่เคยเลี้ยงเป็ดก้าเป็ดอะไรมา แม่ก็บอกว่าแม่อยากลองกลับมาเลี้ยงอีกทีนึงพอดีช่วงนึงอ่ะไม่ว่างเพราะว่าพ่อไม่สบายเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยต้องขายไปหมด <laughs> ขายไปหมดตอนนี้แม่ว่างแล้วแม่อยากหาอะไรทำช่วงนี้
อื ม ครับ แล้วทีนี้ทำไมถึงต้องเป็นเป็ดอี้เหลียง ทำไมไม่ไปเลี้ยงเป็ดเทศเป็ดบาร์เบอรี่เป็ดปักกิ่งอะไรเงี้ย
ตอนในช่วงแรกอ่ะตัวแฟนอ่ะดู YouTube
ครับ
บ่อยๆเรื่องว่าเป็ดอี้เหลียงมันดูน่าสนใจนะเป็ดตัวหนึ่งเนี่ยมันสามารถเป็นได้ทั้งเป็ดเนื้อแล้วก็เป็นเป็ดไข่แล้วตัวมันก็สวยด้วยนะอะไรเงี้ย
ครับ
มันยังมีในประเทศไทยเนี่ยยังมีน้อยแล้วก็สังเกตดูว่าตามตลาดเนี่ยยังมีความต้องการสูงอยู่สามารถขายลูกเป็ดก็ได้ขายไข่เชื้อก็ได้ขายไข่เชื้อก็ได้ราคาดีเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราอ่ะเริ่มเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่า
อืม ครับ ครับ
ก็เพราะว่าเราก็อยากจะขายแบบขายลูกเป็ดขายไข่เชื้ออะไรเงี้ยอยากจะลองให้แม่ทำ
ครับ แล้วจุดเด่นของเป็ดอี้เหลียงที่เห็นตอนนั้นน่ะ มีอะไรบ้างครับ
ตอนนั้นก็คือก็เห็นว่าอันดับแรกคือเวลาเรามองดูก็คือเป็นเป็ด ที่รูปร่างสวยรูปร่างสวยงาม
ครับ
ตัวสีขาวสะอาดปากเท้าส้มแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วเป็ดมันก็ยังเป็นเป็ดเนื้อนะเขาบอกว่าเนื้อนุ่มอร่อยไม่สาบคาวแล้วก็ ไข่ก็ไข่ดกมาก
ครับ
ไข่ฟองใหญ่ แล้วก็เก็บไข่ได้ทุกวันเหมือนเป็ดพันไข่เลยอะไรเงี้ยก็น่าสนใจ ก็เลย
อืม
แล้วก็ พวกคนที่เลี้ยงไปเลี้ยงสวยงามก็เอาไปเลี้ยงตามคาเฟ่ได้เลี้ยงให้เชื่องก็ได้เลี้ยงน้อยๆตัวก็เลี้ยงเชื่องได้เหมือนกัน
อ๋อเลี้ยงเพื่อความสวยงามก็ได้นะครับ
ก็ได้ค่ะเคยมีลูกค้าซื้อไปเลี้ยงสวยงามก็มีค่ะเลี้ยงแบบสองตัวสามตัวเขาขอไปเลี้ยงในบ้านให้ลูกดูอะไรเงี้ยค่ะก็มีค่ะ
ครับ แล้วเป็ดตัวเมียกับตัวผู้เนี่ยเราจะสังเกตเขาได้ตอนอายุกี่เดือนพี่
ที่เราจะสังเกตได้เลยใช่ไหมคะ ของเป็ดอี้เหลียงเนี่ยตอนอายุประมาณ1เดือนครึ่งถึง2เดือนสามารถแยกเพศได้จากการฟังเสียงค่ะก็คือถ้าเขาร้องกาบกาบเสียงดังเป็นตัวเมียแน่นอนถ้าเกิดเขาเสียงแหบจะเป็นตัวผู้อันนี้เราสามารถแยกได้โดยการจับเขาขึ้นมาฟังเสียงหรือฟังเสียงเขาเวลาเขาเดินไปเดินมาแต่ถ้าเกิดลักษณะทางรูปร่างอาจจะมองชัดตอนอายุประมาณสมบูรณ์เพศประมาณ5-6เดือนค่ะที่เขาจะออก
อืม อืม ครับ
ตัวผู้จะอกใหญ่กว่าหางงอนๆจะเห็นชัดตอนช่วงนั้นแล้วก็
อืม
ตัวเมียก็จะตัวเล็กกว่าอะไรเงี้ยค่ะเรื่องรูปร่างบางทีเรามองด้วยตาอาจจะไม่ค่อยชัดชัดสุดคือฟังเสียงค่ะชัวร์สุดเลย
ครับ ครับ
ในสัตว์ปีกสามารถดูได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยคือเกิดมาเราสามารถจับปิ้นก้นดูได้เลยว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียแต่ในเป็ดอี้เหลียงเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมทำกัน
อืม ครับ
เพราะว่าเหมือน มันก็สามารถตัวผู้มันก็เป็นได้ทั้งเป็ดเนื้อ ขายเป็นเป็ดเนื้อก็ได้เป็นเป็ดไข่ก็ได้เราก็เลยไม่นิยมแยกเพศก็จะขายเป็นราคาเดียว50 บาทเลยส่วนที่เขาแยกเพศกัน
อืม
ส่วนใหญ่จะในสัตว์ปีกที่ราคาสูงอย่างเช่นห่านหัวสิงที่ฟาร์มก็มีห่านหัวสิงคู่หนึ่ง
อืมครับครับ
อันนี้เขาก็จะแยกเพศให้เพราะว่าราคามันสูงหรือไม่ก็เป็ดสวยงามก็เป็ดคอดักที่แพงๆเนี่ยค่ะเขาถึงจะแยกเพศจับปิ้นก้นให้หรือไม่ก็ตามโรงงานอุตสาหกรรมที่เขาจำหน่ายพวก
อืม ครับ
เป็ดไข่อะไรเงี้ยค่ะเขาจะแยกเพศมาอันนั้นคือเขาจะมีคนที่มีผู้เชี่ยวชาญในการปิ้นก้นโดยเฉพาะแรกเกิดมาก็ปิ้นก้นแยกตัวเมียขายเลยเนี่ยแต่ว่า
ครับ
ส่วนใหญ่อี้เหลียงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแยกเพศกันจะขายเป็นราคาเดียวไปเลยค่ะ
อืม
ไม่งั้นตัวผู้ตัวเมียก็จะขายกันไม่ได้อะขายยาก
ครับ ที่นี่มีเป็ดทั้งหมดกี่ตัวแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้มีพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมด70ตัวค่ะ
70ตัวแบ่งตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวตอนนี้
อัตราส่วนเราฟาร์มเราใช้เป็น1ต่อ3ค่ะก็คือ
ครับ
ตอนนี้ตัวเมียจะมีอยู่ประมาณ40กว่าตัวรู้สึกประมาณ44 45ได้นะคะแล้วที่เหลือเป็นตัวผู้ค่ะตัวผู้อีกประมาณ20 กว่า
ครับ อืม เห็นบอกว่าที่นี่มีอาหารลดต้นทุนด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับการเลี้ยงเป็ดเนี่ยปัจจัยหลักคือเรื่องอาหารเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราใช้อาหารกระสอบเนี่ยตอนนี้ราคาแพงมาก
ราคาแพงมากใช่ค่ะ
นะครับ แล้วที่นี่มีวิธีการลดต้นทุนยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่ที่เราเริ่มจะเลี้ยงเนี่ยเราก็ได้ยินว่าแบบ ถ้าเราใช้หัวอาหารตลอดเนี่ยเราก็คิดว่า บางทีมันอาจจะแพงเกินไปไม่ไหวเราก็เลยศึกษาดูว่า อาหารสัตว์ ที่จะใช้เลี้ยงเป็ดทำยังไงเป็ดถึงจะไข่วัตถุดิบอะไรบ้างที่สำคัญแล้วก็ฟาร์มเราเนี่ยจะใช้คืออาหารที่หาได้ตามบ้านก็คือรำกับปลายข้าวตัวเนี้ยจะเป็นคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะแล้วก็จะให้เป็นหลัก
ครับ
ตัวเนี้ยก็คือไปซื้อได้ตามโรงสีแถวนี้เลยส่วนโปรตีนที่มันสำคัญกับเป็ดก็คือเป็นกากถั่วเหลืองอบแห้งปลาป่นอันนี้ก็คือจะซื้อมาจากร้านวัตถุดิบอาหารสัตว์ก็คือสั่งเขามาลงไว้ในยุ้งข้าวเลยอะค่ะตั้งแต่เริ่มเลี้ยง
อืม ครับ อืม
ที่ฟาร์มเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วยังใช้ไม่หมดเลยค่ะลงประมาณตันหนึ่ง
อืม
ตั้งแต่ตอนเริ่มเลี้ยงอะนะคะ
แพงไหมครับอย่างปลาป่นอย่างเงี้ย
โลละประมาณคือราคาตัวเลขกลมๆอะจำไม่ได้ประมาณ10กว่าบาทเนี่ยแหละค่ะไม่แพงปลาป่นรู้สึกจะ20กว่านะคะเหมือนกากถั่วเหลืองจะประมาณ10กว่าๆ
อืม ครับ ต้องซื้อมาหลักตันเนาะถึงได้ราคาถูกเนาะ
จำ ใช่ค่ะเขาถึงจะเอามาส่งให้ฟาร์มก็คำนวณดูแล้วว่ามันน่าจะอยู่ได้นานแล้วก็คุ้มก็เลยซื้อเลยก็ตั้งแต่ที่ซื้อมา
ครับ อืม
เลี้ยงมานี่ยังไม่หมดเพิ่งหมดแค่เปลือกหอยป่นตัวเดียวค่ะที่เพิ่งหมดแล้วเพิ่งจะสั่งไปใช่ค่ะ
อืม ก็คือหลักๆจะมีอาหารอยู่5ตัวนะครับ
ใช่
มีลำมี
ลำปลายข้าว
ปลายข้าว
กากถั่วเหลืองอบแห้งปลาป่นเปลือกหอยป่นเปลือกหอยป่นเพื่อเพิ่มแคลเซียมใช่ค่ะ
อ่าครับ นี่สำหรับเป็ดที่เริ่มกินอาหารแล้วจนไปหาไข่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่ฟาร์มเนี่ยคือเปลือกหอยป่นเนี่ยมาเพิ่มตอนระยะประมาณ3 เดือนครึ่งค่ะ
อืม
ช่วยบำรุงเปลือกไข่ส่วนตัวอื่นนะให้มาตั้งแต่แรกแล้วใช่ค่ะ
มีอย่างอื่นเพิ่มไหมครับอย่าง
อ๋
พวกผักหรือว่า
อ มีค่ะ
ต้นกล้วยอย่างเงี้ยมีที่นี่ใช้ไหม
มีค่ะที่ฟาร์มเนี่ยจะให้พวกผักอะเป็นอาหารว่างค่ะก็จะมีแม่ชอบไปหาผักกะโตวาที่นาเอามาให้เป็ดกินบ้างแล้วก็มีต้นกล้วยสาบบ้างแล้วก็มีกล้วยที่เป็นลูกกล้วยผลเนี่ยเขาก็กินค่ะผลกล้วยแล้วก็
ครับ ครับ
ผักอื่นก็คือแถวนี้ก็จะมีผักตบชวาค่ะโยนมาให้เขากินเขาก็จะกินเขากินง่ายค่ะเขาชอบ
อืม ครับ
หญ้าที่ฟาร์มมีเลี้ยงห่านด้วยเกี่ยวหญ้าไปให้ห่านกินเขาก็จะกินหญ้ากับห่านด้วย เขากินได้หมดเลยค่ะ
คือเลี้ยงง่ายอยู่ง่าย
เลี้ยงง่ายใช่ค่ะ
เราต้องลดต้นทุนเรื่องอาหารให้ได้เนาะ
ค่ะ
นะครับ แล้วประเทศไทยเรามีอยู่3ฤดูด้วยกันนะครับร้อนหนาว
ใช่
แล้วก็ฝน เป็ดอี้เหลียงเนี่ย ช่วงฤดูไหนที่เลี้ยงยากสุด
สำหรับที่ฟาร์มคิดว่าน่าจะเป็นฤดูฝนนะคะ
ครับ
ฤดูฝนเนี่ยฝนตกมันจะทำให้พื้นเหมือนเฉอะแฉะอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิด
อืม
ฟาร์มไหนจัดการไม่ดีมีน้ำขังเป็ดก็จะชอบไปคุ้ยไปเละทำให้พื้นเสียอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ ที่ฟาร์มก็ตอนนี้ก็แยกเป็นโซนนอนกับโซนเล่นน้ำชัดเจนแล้วก็มีหลังคาทำให้เหมือนปัญหาตรงเนี้ยตัดไปแล้วก็ในเรื่องของ อาจจะมี ต้องเปิดไฟกกตลอดเวลาเพราะว่ามีลมฝนลมหนาวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ฤดูฝนเนาะที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึง
เพราะฤดูฝนน่าจะ ดูแลใช่อาจจะมีโรคนิดนึงถ้าเขาไปคุ้ยไปคุ้ยดินเล่นอะไรสกปรก ฟาร์มเคยเจอตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยเจออยู่โรคเดียวเลยค่ะที่หลักๆก็คือโรคขาอ่อนแรงนะคะ ตอนนั้นน่ะฟาร์มอ่ะยังไม่ทันได้แบ่งโซนเล่นน้ำตอนนั้นก็คือพอพื้นมันเฉอะแฉะปั๊บเขาอ่ะก็มีขาอ่อนตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรพอเราไปศึกษาดูก็บอกว่ามันเป็นโรคเหมือนอหิวาค่ะถ่ายเหลวจนกระทั่งขาอ่อนแรงแล้วก็เลยไปดูว่าใช้ยาตัวไหนได้บ้างก็ใช้ยาตัวหนึ่งมันชื่อว่าลาโนพัทตัวนี้คือต้องมีติดฟาร์มไว้เลยอะค่ะ
ครับ อืม
ตอนนั้นก็ลองเอาแยกตัวที่อาการหนักขาอ่อนน่ะออกมาแล้วก็ให้กินยาผสมกับอาหาร แล้วก็น้ำแล้วก็ส่วนตัวอื่นๆในฟาร์มก็ต้องให้กินด้วยเนื่องจากโรคนี้มันติดทางการถ่ายอุจจาระกินมูลของเพื่อนก็จะติดก็เลยให้กินทุกตัวในฟาร์มตอนนั้นก็คือตัวที่ป่วยก็หายป่วยแล้วตัวในฟาร์มก็ไม่มีตัวไหนเป็นอีกเลย
ครับ
หลังจากพอเราเจอป่วยปั๊บเราปรับปรุงฟาร์มใหม่แยกโซนเล่นน้ำทำห้องนอนชัดเจนก็ไม่เจออีกเลยค่ะ
ครับ
โรคที่เจอก็มีแค่โรคเดียวเนี่ยแหละค่ะ
ครับ เรื่องตลาดเราขายให้ใครทีนี้
อ๋อส่วนใหญ่ตลาดตอนนี้เน้นออนไลน์เป็นหลักเลยค่ะก็คือ
ครับ
ส่วนไข่เราจะขายเป็นลูกเป็ดแล้วก็ไข่เชื้อ ลูกเป็ดก็คือขายทางออนไลน์เหมือนกันค่ะลงขายทาง Facebook ค่ะลูกเป็ดเนี่ยอายุ1สัปดาห์ค่ะจะขายคละเพศตัวละ50บาทค่ะ
ครับ
แล้วก็ไข่เชื้อเนี่ยจะขายอยู่ประมาณฟองละ20บาทค่ะ
อืม
ก็ไข่เชื้อเนี่ยก็จะมีขายออนไลน์เหมือนกันค่ะขายทาง Facebook แล้วก็มีลงขายร้าน Shopee ของฟาร์มด้วยค่ะ แถวบ้านเนี่ยเป็ดเนื้อจะขายดีค่ะจะชาวบ้านเขาซื้อเอาไปทำลาบทำอะไรตามฤดูกาลอย่างสมมติสงกรานต์เนี่ยกลับบ้านมีลูกมีหลานมาเขาก็มาขอซื้อเป็ดเอาไปลาบกินอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็ขายที่ฟาร์มขายไปแม่สาลีขายไปตัวละ200ค่ะ
อืมก็เหมือนเป็ดเทศเลย
ถ้า ใช่ค่ะ บางที่ที่อื่นเขาอาจจะขายโลละ80 90โลละ120แล้วแต่ที่ฟาร์มขายไปตัวละ 200ไปเลย
อืม ยกตัวเลยตัวละ 200
ใช่ แล้วก็นับดูสัดส่วนถ้าเกิดตัวผู้เราเกินกี่ตัวเราก็ขายไป
ครับครับ
สงกรานต์ที่แล้วขายไปได้7ตัวได้ค่ะ
ครับแนะนำสำหรับมือใหม่หน่อยนะครับเมื่อเขาดูวิดีโอนี้แล้วเขาอยากจะสนใจมาเลี้ยงเป็ดเนี่ยควรจะเริ่มต้นทำคอกทำฟาร์มยังไงดี
สำหรับเรื่องเป็ดอี้เหลียงนะคะก็คือ คอกเนี่ยแนะนำว่าให้มีความปลอดภัยแล้วก็แน่นหนาเนื่องจากว่าอาจจะมีหมามีงูหรืออะไรมาทำร้ายเขาหรือเปล่าอันดับแรกเราคือจะกั้นคอก ให้ดีนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่จะชอบเจอว่าปัญหาว่ามีสัตว์หมาไปกัดตายอะไรเงี้ยค่ะก็คือทำคอกอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็
ครับ
เลี้ยงเท่าที่เราพอดีไหวไม่ต้องไปทุ่มให้มันเยอะมากเดี๋ยวต่อไปกลายเป็นว่าสู้ค่าอาหารไม่ไหวก็ต้องขายหมดกันอีก
ทดลองก่อนเนาะ
ทดลองก่อนลองดูก่อน
แม่สักกี่ตัวดีครับผู้สักกี่ตัวดี
ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เรามีแล้วกันค่ะเอาเท่าที่เรามีแล้วก็คนเลี้ยง
ครับ อย่างสมมุติว่ามีอยากเลี้ยงสัก10ตัวแม่สัก10ตัวควรจะมีตัวผู้กี่ตัวดี
สัดส่วนก็ควรจะมีสัก1ต่อ 3เนื่องจากว่าถ้าเรามีตัวผู้เยอะเกินไปมันก็จะทับตัวเมียจนช้ำอีกใช่ค่ะ
อืมครับ ก็ตัวเมีย10ตัวตัวผู้สัก3-4ตัวเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับเป้าหมายของฟาร์มนี้ตั้งใจไว้ยังไง
ก็เป้าหมายก็คือ อยากจะให้แม่ได้มีรายได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีงานทำค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ เหมือนกับให้แม่ได้มีกิจกรรมยามว่างทำไม่เหงาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
นี่คือเป้าหมายหลักๆเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ ส่งออกเป็ดสายพันธุ์ดีสายพันธุ์แท้ไปยังเพื่อนๆที่อยู่ ต่างจังหวัดส่วนใหญ่ลูกค้าหลักๆไข่เชื้อของฟาร์มขาประจำเลยจะเป็นภาคใต้ค่ะที่เขาอยู่ไกลๆเขาจะมาซื้อบ่อยมากขายดีมากค่ะไข่เชื้อแทบจะไม่พอเลย
อืม ครับ ถ้ามีคนสงสัยอยากจะนำไข่เชื้อไปฟักเอง
ค่ะ
แล้วคนนั้นเขาไม่มีตู้ฟัก เราควรจะทำยังไงดีตรงนี้
แนะนำสามารถฟักผ่านแม่เป็ดเทศแม่ไก่บ้านได้ค่ะเพราะว่า
อืม
สามารถซื้อไข่จากเรานะคะ แล้วก็แนะนำลูกค้าว่าถ้าเกิดมีแม่ไก่บ้านกำลังฟักไข่อยู่ พอแม่ไก่บ้านฟักไข่ครบเสร็จเนี่ย เราก็ไปเอาไข่ของแม่ไก่ออกมา แล้วเอาไข่เป็ดอี้เหลียงเราเนี่ยไปให้แม่ไก่ฟักก็ได้ แล้วแม่ไก่ก็จะฟักให้
อืม
แล้วก็พอลูกเป็ดออกปั๊บแม่ไก่ก็จะกกให้ด้วย เราไม่ต้องไปใช้ไฟกกยากด้วยค่ะ
อืมเขาไม่จิกลูกเป็ดเหรอครับ
เขาจะไม่จิกค่ะ ไม่จิกค่ะ ที่ฟาร์มแรกๆก็ทดลองจากแม่ไก่ก่อน
อ๋อครับ
แม่ไก่เนี่ยจะใจดีมาก จะนิสัยชอบเลี้ยงแบบลูกเป็ดเนี่ยเขาสามารถเลี้ยงได้นะคะ ถ้าเกิดให้เขาเลี้ยงต่อเขาก็เลี้ยง
อ๋อครับ
แต่ส่วนใหญ่เราจะแยกจากเขามากกว่า ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งลูกเป็ดแข็งเราก็จะแยกมาจากแม่ไก่
อืมกรณีคนที่ไม่มีตู้ฟัก
เอามาเลี้ยงเอง ใช่ค่ะแม่
นะครับ
ไก่จะฟักดีมาก เราไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งกับไข่
อ๋อเปิดให้ดูหน่อยครับ
เปิดไฟ
นี่ อ๋อตัวนี้เป็นตู้ฟักที่เขาพลิกอัตโนมัติเลย
ใช่ค่ะ เป็นตู้แบบกับไข่อัตโนมัติ จะใช้เวลาฟักประมาณ 24-28 วัน แต่ที่ฟาร์มเนี่ยประมาณ 25 วันค่ะออก
อ๋อ25 วันแล้วเคยมีปัญหาเรื่องการฟักไหมครับที่นี่
ปัญหาเรื่องการฟัก
ฟักแล้วก็ไข่เสียอะไรเงี้ย
ก็
มีไหม
มีบ้างค่ะ แต่ว่า ก็ถือว่า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อย่างสมมุติว่าเอาเข้าสักประมาณ 60เนี้ยอาจจะเสียไปสัก ประมาณ 10 ตัวอะไรเงี้ยค่ะ10ฟองเงี้ยค่ะประมาณนี้ก็จะมีไข่ไม่มีเชื้อแรกๆคือพอเอาเข้าตู้ใช่ไหมคะ7 วันก็จะส่องดูว่าไข่ไม่มีเชื้อเนี่ยกี่ฟองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอาคัดออกแล้วหลังจากนั้นก็
อืมก็มีบ้างก็มีเล็กน้อย ครับ ครับ
ช่วงท้ายก็จะมาดูพวกไข่เสียเก็บไข่เสียออกอีก
ครับ
ทีนึง
และมีวิธีส่องดูไข่เชื้อไม่มีเชื้อไหมครับ
มีค่ะเอาไฟฉายส่องอันนี้มันอันนี้มันแบบ เนี่ยค่ะมันก็จะมี
อืมเป็นเส้นเลือดอย่างนั้นเลย
มันจะมีขอบของเส้นเลือดแล้วส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นตัวเขาด้านบนเป็นโพรงอากาศเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะจะเห็นเส้นเลือดเนี่ยค่ะ
ครับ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 
เนี่ยตัวเขาดุกดิกดุกดิกอยู่ข้างในค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะเขาดิ้นเนี่ยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ
กำลังดิ้นเลย
เนี่ยกำลังดิ้นเลยค่ะดุกดิกดุกดิกดุกดิก เนี่ยค่ะ มันก็จะเห็นชัด
เอากระดาษทิชชู่ห่อแล้วก็เอาลองเอาเสียบลงไปงี้ เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ประกบข้างบนเนี่ย ทำแบบเนี้ย
แล้วก็บับเบิ้ลเราห่ออีกทีเหรอครับนี่ไง
จ้ะ แล้วก็เอากันกระแทกห่ออีกที
อืม
ทำม้วนๆอย่างนี้แหละ แล้วก็เอาฟางรอง กดก็ใช้ได้ แล้วก็ห่ออย่างหนึ่งก็เอาเป็นไข่ธรรมดา เอาเป็นไข่ห่อธรรมดาก็ได้ห่อยาวๆทำได้หลายอย่าง
ช่องทางติดต่อครับ
ช่องทางติดต่อคือ เพจแฟนเพจ Facebook นะคะสาลีฟาร์มเป็ดอี้เหลียงโคราชค่ะแล้วก็เบอร์โทร 0826015584 นะคะหรือสามารถ add ไลน์มาที่เบอร์โทรได้เลยค่ะ
ครับผมใครสนใจทั้งลูกเป็ดทั้งไข่เป็ดนะครับก็สามารถติดต่อมาที่สาลีฟาร์มได้เนาะนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่นะครับที่มาแชร์ประสบการณ์แนะนำการเลี้ยงการลดต้นทุนของการเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงเนาะวันนี้ต้องขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ